ผลการดำเนินงานกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน และทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด Year to date และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน และทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดที่จดทะเบียนและยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า กองทุน มีอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่ ลบ ยี่สิบแปดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน และทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่าศูนย์ มีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด กองทุน สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน และทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่าศูนย์ จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ อันดับที่ สิบ กองทุนเปิด เค แทม World Property เพื่อการเลี้ยงชีพ มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า กองทุนเปิด เค แทม World Property Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด กองทุนเปิด บี แคป Global Property and Infrastructure Flex มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Property มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Commercial Growth มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เอ็ม เอฟ ซี ป่าตอง Heritage มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า เอ็ม เอฟ ซี Industrial Investment มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุด ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบสอ จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สาม กองทุนเปิด V ยู เอส Real Estate Security มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง กองทุนเปิด Tisco ยู เอส REIT มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่สิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์โกลมีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หกสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ อันดับแรกของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐาน และทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์ มีดังต่อไปนี้ อันดับที่ สิบ กองทุนเปิดธนชาต Global Income Property ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อย มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ เก้า กองทุนเปิดกรุงศรี Global Property ชนิดจ่ายเงินปันผล มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ แปด กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ Quality House มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ หกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ เจ็ด กองทุนเปิด K Global Property หุ้นทุนชนิดจ่ายเงินปันผล มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ หก กองทุนเปิด เค แทม World Property เพื่อการเลี้ยงชีพ มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ เก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่ ห้า กองทุนเปิด เค แทม World Property Fund มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ สิบ จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่สี่ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Property มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่สาม กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Commercial Growth มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่สอง กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า เอ็ม เอฟ ซี Industrial Investment มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อันดับที่หนึ่ง กองทุนเปิด Tisco ยู เอส REIT มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีถึงวันล่าสุดณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่สิบจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีอยู่ที่ แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง ปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วนเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุนและเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตาม ก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน ผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้ บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริต และพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้อง ครบถ้วน หรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ ดังนั้น หากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้ เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบ หรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ ประกอบการพิจารณาด้วย และตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ